หนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวัง วันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย
เลือกฟิล์มให้รถ ฟิล์มอะไรก็ได้ ไม่ได้ เจาะจงฟิล์มลามิน่า ฟิล์มกรองแสงที่พูดความจริงตลอด สามสิบ ปี
สนับสนุนโดย ข้าวตรานกกระเรียน อร่อย ประหยัด คุ้มราคา สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม
และมาถึงช่วงเวลาท็อปกี้ขยี้ข่าวกันครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่ด้วยกันกับเราทั้งคู่สวัสดีคุณผู้ฟังครับ และสวัสดีพี่ท็อปด้วยคร
สวัสดีครัับสวัสดีทุกคน
บนะฮะ ใช่แล้วครับเจอกับพี่ท็อปอีกครั้งหนึ่งเลยด้วยนะครับ
นะ ฮะ
นะแล้วก็มาเจอกันแล้วเลยในช่วงสายๆถึงออฟฟิศถึงที่ทำงานกันแล้วในช่วงนี้
อ่า
เก้าโมงกว่าๆนะครับกับท็อปกี้ขยี้ข่าวพร้อมกับการรายงานความคืบหน้าในแต่ละวัน มีอะไรอัปเดตกันเราก็เอามาเกือบโอ้โหไม่ใช่เกือบสิต้องบอกว่าแทบทุกวันเลย
ใช่
เหรียญทองเหรียญทองเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
ที่ไหนน้ำท่วมที่ไหนไฟดับที่ไหน <laughs> อะไรเราก็จะมารายงานกัน
ใช่แล้วนะฮะ หลากหลาย วันนี้วันนี้มีสามข่าวสามสไตล์เลยนะ
โอ้โหเหรอ
สามข่าวสามสไตล์เลยไม่ซ้ำแบบ
สามหรือสี่เอาให้ชัวร์
สาม สามก่อนแล้วมีสี่บวก
<laughs> สามบวกหนึ่ง
อ่าสามบวกหนึ่ง
โอ้โหเยอะมาก
นะฮะ สปอนเซอร์เยอะบอกแล้วไงบอกว่าท็อปกี้เนี่ยจะขายสปอนเซอร์ทั้งหมดสิบตัว
ไม่ต้องพูดแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องรายงานแล้ว <laughs> พูดขอบคุณอย่างเดียว
เหรอ
<laughs> ครบแล้วเนี่ย
ขายไม่ครบสิบขายไม่ครบสิบตัวจะปิดรายการนะฮะ
เออทำอะไรครับ
อะไรนะ
ทำอะไรปิดรายการทำอะไร
เอาปิดรายการนะฮะปิดรายการแล้วพับถุงไปขายถุงพับถุงขายดีกว่า
<laughs> โอ๊ยนะ แหมมาทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านกันหน่อยเลยด้วยนะครับวันนี้นะฮะที่ฟังกันอยู่ในทุกๆช่องทางเลยนะครับเนี่ย
เออ อ่า
เข้ามากันได้เลยพวกเราจ้าพวกเราจ๋าทุกท่านที่ฟังกันอยู่ทั้งทางวิทยุที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์แล้วก็ทุกท่านที่ฟังกันอยู่ทางแอปพลิเคชันของคนลูกทุ่งด้วยนะครับเข้ามาที่
อืม อ่า
YouTube กันได้ในช่วงเวลานี้เลยด้วย
ใช่แล้วครับ
เข้ามาใน YouTube แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคนลูกทุ่งยังมีหลายๆคนยังหาไม่เจอนะฮะก็เข้ามาที่
อืม
YouTube เสร็จปุ๊บเขาก็มี search หาก็พิมพ์ภาษาไทยว่าคนลูกทุ่งพอเข้ามาเสร็จปุ๊บดูนะว่าอันไหนที่มันเป็นแดงๆกับพริบกับพริบอ่ะเออให้กดเข้าไปอันนั้นเลยครับหรือว่าที่มันเขียนว่า แอล ไอ วี อี Live หรือเขียนว่า Live สดก็มาชมบรรยากาศครับการจัดรายการในสตูดิโอของเราพร้อมกับการทักทายแบบเรียลไทม์เลยด้วย
อืมอ่าคนแรกของเรานะฮะน้องนาต้าข้ามค่ะ
มาเร็วเลยนะครับสวัสดีครับพี่นาท่าข้ามนะฮะ
อ่าแล้วก็มีป้าแป๋วด้วยค่ะมาแล
จากลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกหก
้ว อ่านี่
นี่นะฮะต้องบอกว่าแปะว่าวันที่แล้วเนี่ย
ฮะ
กะเพราโจเรานี่แสบใจมากเลย
โอ้โหฉันท้องเสียเลย
<laughs> เดี๋ยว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 คือไม่ใช่ว่าไม่ดีหรืออะไรแต่ว่าคราวแล้วเผ็ด
ฮะมันเผ็ด มันเผ็ดมาก
คราวที่แล้วเนี่ยเชื่อไหม
ปวดท้องเลยอ่ะ
<laughs> แล้วตอนแรกอ่ะคือไม่ได้ว่าพี่เขานะเพราะเล่าให้ฟัง
ฮะ
<laughs> ที่บอกอ่ะพี่เขาคงใส่มาเต็มแม็กอ่ะ
เออ
หรือไม่ก็แบบว่าปกติใช้พริกอ่าปกติใช้พริกเบอร์สมมติเฉยๆนะผมก็ไม่รู้สมมติใช้พริกเบอร์สาม
ฮะ เออ
คราวนี้ล่อพริกกะเหรี่ยงเบอร์สิบ
เออเผ็ดกันบอกว่า
คือต่างคนต่างแบบแยกย้ายไปทานกันที่วันที่แล้วที่คุณอ่าข้าวทิพย์
เออ เออไม่ใช่เกาทิพย์
ไอ้ไม่ใช่ข้าวทิพย์ไม่ใช่ขวัญข้าวที่ดารินเออนะฮะเอามาฝากเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปรับประทานกัน
ขันข้าว เออ ฮะแล้วเสร็จแล้ว
มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> ว่า
ว่า
เมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
แต่ของผมเนี่ยไม่ถึงขั้นเข้าห้องน้ำน้องเดียว
เออ
แต่แสบไส้เลย
ไม่ไม่ฉันไม่ได้ท้องเสียหรอกแต่ว่ามันจะปวดท้องเพราะมันเผ็ดไงมันร้อนท้องเออ
เออมันแสบไส้อ่ะเออ นะฮะ ฝากแซวนะฮะบอกว่าทีหลังเออของคนลูกทุ่งฝากเบาๆหน่อย
เบาๆหน่อย เพราะว่าเผ็ดมากปากเบิร์นเลย
ขนาดปกติแล้วผมเป็นคนไม่ทานเผ็ดนะผมก็เลยเขี่ยพริกทุกอันออกไปเลยไง
เออก็ยังเผ็ดอยู่
ผมก็จะแสบไส้
เออฉันน่ะแสบไส้จริงๆนะฮะกะเพรา
<laughs> นี่ก็ของแสนแสบอีก
กะเพราโจรนี่นะฮะ
แหมสมชื่อ
เออ ฮะ
นะฮะ
อ่า
เอามาต่อกันเลยด้วยนะครับนะคุณนาย Travel Around Thailand นะมาสวัสดีรอบวงกันเลยด้วยนะครับ
อ่า ใช่แล้วนะฮะพี่หนูพินค่ะ
มาแล้วนะครับบอกสวัสดีค่ะพี่ท็อปแล้วก็น้องกี้เลยด้วยนะจ๊ะจากพี่หนูพินนะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งเช่นกัน
อ่าพี่จินพอเพียร์
นี่มิสเปอร์เรลิโกสวัสดีพี่ท็อปแล้วก็ร็อกกี้มาด้วยนะครับนะ
อ่านะฮะ
แล้วก็ทักทายเลยนะครับคุณเซ้งอ๋อ
ไม่เซ็งแล้ว
ไม่เซ้งแล้ว
อ่า
ปลายทั้งคัน
ปลายทั้งข่างปลายทั้งข่างอันนี้เป็นเกาหลีเป็นสาวเกาหลี
เกาหลีปลายทั้งคัง
ปลายทั้งข่าง
นะฮะคุณพี่หมวยนะครับมาทักทายพี่ท็อปแล้วก็น้องกี้ด้วยนะจ๊ะ
อ่า สวัสดีคุณพิมยาดา
สวัสดีครับคุณพิมยาดานะฮะมาทักทายแล้วนะครับทั้งคุณท็อปแล้วก็น้องกี้ด้วยเช่นกัน
อ่าคุณศิรดาจ้าบอกแชร์ให้แล้ว
นี่ <laughs> ป้าแป๋วมาแซวน้องกี้น้องกี้น้องกี้นะฮะแล้วก็ยังมีจากพี่จินปอเปียนะครับเมื่อกี้ใครอีกด้วยคุณศิรดา
อืม อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับน่ารักมากเลยครับแชร์ให้พวกเราแล้วด้วย
อ่านะฮะแล้วก็มีอ่า
พี่หมวยก็มานี่คุณคุณคุณปายทั้งคังก็บอกว่าแชร์ให้แล้วด้วยเหมือนกัน
อืมใช่พี่แหม่มสุพรรณค่ะ
สวัสดีจ้าพี่แหม่มสุพรรณมาแล้วนะฮะสวัสดีคุณท็อปแล้วก็น้องกี้ด้วยนะจ๊ะ
อ่าน้องจิ๊บจิ๊บ
มาแล้วเลยด้วยนะครับพร้อมกับน้องจิ๊บจิ๊บครับสวัสดีครับนะพี่ท็อปกับเฮียกี้ด้วยจ้ะ
อ่าป้าตุ๋ยพรกมล
โอ้ป้าตุ๋ยมาแล้วบันนี้ป้าตุ๋ยส่งหัวใจมาให้เลยด้วยนะครับนะป้าตุ๋ยฟังอยู่นะจ๊ะ
อืม อ่าแล้วก็มีคุณรณชัยก็ยังไม่ตายนะฮะ
<laughs> ยังไม่ตุยยังไม่ตุยนะบอกยังไม่ตุยครับผมนะแล้วก็คุณพี่พี่สมัย
เออ อืม
นะคะหรือว่าคุณซอฟบิบิมบับบอกอันยองโอป้าค่ะนะพี่ท็อปด้วยจ้านะครับ
วันนี้ที่เกาหลีลบสามนะ
วิจริงเหรอ
เออเขาส่งมาตอนเช้าแล้วตอนเช้าลบสาม
หนาว หนาวจัดเลยเนี่ย
เออน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะฮะเออแล้วก็ยังมีคุณนุมหาชัยฮะ
น่ากลัว อ่ะคุณนุมหาชัยส่งมาจากมหาชัยแน่นอนเลยด้วยนะครับวันนี้ทักทายกันนะครับ
นะ แล้วก็มีป้าเผาจากบางยะแพรกนะฮะ
สวัสดีจากป้าเภานะฮะเป็นไงครับบรรยากาศแถวบางยะแพรกวันนี้
อืมนะครับ
แล้วก็ยังมีจากไหนเอ่ย <coughs> สำลัก
มีคุณฟ้าใสฮะสวัสดีพี่ท็อปและร็อกกี้จากคุณรัฐ
สวัสดีคุณรัฐด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีจากไหนอีกนะ
อ่านะฮะ แล้วก็มีพี่นุชด้วยนะฮะบอกว่ายังไม่ตุยนะฮะเตรียมตัวไปฟังเพลงที่พาราไดซ์วันนี้ เออ
พี่นุชเขาไม่ได้บอกเขายังไม่ตุยพี่ท็อป
อ่าทำไม
เขาบอกเขายังไม่คุย
อ่ะยังไม่คุยเหรอ
ใช่เขายังไม่คุย
อ๋อยังไม่คุยอ๋อ
ยังไม่คุยแต่พี่นุชก็ส่งมาทักเรา
เออยังไม่คุย
บอกว่ายังไม่คุยค่ะ
ค่ะ ยังไม่คุยนะคะเอาโอเคค่ะเข้าใจค่ะ
<laughs> ลักษณะจะรีบพิมพ์
ฮะ
นะฮะ
พี่หมงอ่ะ
พี่หมงมาแล้วนะฮะสวัสดีครับนะคอยฟังอยู่จะกินข้าวเช้าฝีมือพี่แต๋ว
อ๋อ
อร่อยมาก
อืม
ทำอะไรพี่แต๋วทำอะไรให้ทานพี่หมง
อ่านะฮะ
มื้อเช้านะแล้วเดี๋ยวมื้อเที่ยงอย่าลืมรายงานมาเหมือนเดิมนะพี่หมงนะ
แล้วก็มีคุณพ่อวิสิตฮะ
ทักทายคุณท็อปแล้วก็ลูกชายด้วยนะครับจากคุณพ่อวิสิตครับ
อ่าสวัสดีพี่เรวัตราชสัง
อ้าวนี่มาแล้วเลยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนี่เดี๋ยวนี้เขาอยู่ใกล้ๆเรานะ
อ๋อเหรอเขาอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่กองบินตำรวจตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอเขาอยู่กองบินเหรอ
เออนี่ล่าสุดเลยด้วยนี่
อืม
นะครับเห็นว่าจะบินไปไหนอยู่เนี่ยพี่เลวัต
เหรอ
<laughs> เห็นว่าจะบินไปแถวแถวบางกะปิเออไปแถวเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็บินกลับมา
อ๋อ บินกลับมานะฮะมีเฮลิคอปเตอร์
<laughs> ใกล้จัดเลย
นะฮะ
<laughs> นะฮะสวัสดีด้วยนะครับนะ
คุณหนุ่มอันเมืองเลย
สวัสดีคุณหนุ่มอั๋นเมืองเลยด้วยนะครับมาทักทายกันแล้วเลยนะครับวันนี้พร้อมกับอากาศ ยี่สิบเจ็ด องศาแถวบางบัวทองส่วนค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ห้าสิบหก ไมโครกรัม
ป้าแต้มหนองจอกก็มาฮะ
ป้าแต้มหนองจอกมาแล้วคุณสุกัญญาหลีประเสริฐนะครับสวัสดีจ้าป้าแต้มนะฮะนี่พี่หนูพินก็บอกนะกะเพราโจรเผ็ดแต่อร่อยเหาะเลยนะจ๊ะนี่นะอร่อยเนี่ยยังอร่อยอยู่แต่มันเผ็ด
อ่า อืม อ่า
<laughs> มันแสบไส้ขนาดผมรู้ว่ามันเผ็ดอ่ะผมก็ยังอดใจไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> นะฮะแล้วก็ยังมีคุณประพันธ์
เออ เออ
คุณประพันธ์โตโสมนะสวัสดีค่ะคุณท็อปคุณกี้ฟังอยู่ทุกวันเลยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
อืม ค่ะสวัสดีพี่รุจิรา
อ่าคุณประภาพันธ์นะครับแล้วก็พี่รุจิรามาแล้วสวัสดีชาวด้อมคนลูกทุ่งทุกคนด้วย
คุณละเอียดธรรมศรีอย่างงี้
สวัสดีจ้านี่แล้วก็คุณอภิชาติมนใหญ่บอกผมมาแล้วด้วยนะครับ
อืม อ่ามีคุณบุญยง หวังอยู่
อ่าสวัสดีจากคุณบุญยงนะคุณบุญยงมาแล้วเลยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพี่รุจิราเมื่อกี้นะครับเนี่ยสวัสดีคุณท็อปน้องกี้
อ่า อ่ะ อ่าออฟจังว่าไงฮะออฟจัง
นะฮะ ออฟจังมาแล้วเหรอวันเนี้ย
ออฟจังมาแล้วดังกรี๊ด
โอ้ยไปแอบอยู่แถวตู้เอกสารแถวไหนเนี่ยลูกนะฮะ
เออ อ่ามุดอยู่มุดอยู่ตอนนี้อยู่ในตู้เอกสาร
เนี่ย มุดงานห้องเอกสารชั้นสามเปลี่ยนจากชั้นสี่มาอยู่ชั้นสามแทน
ใช่นะฮะเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะ
ทำไมครับ
อยู่กับรปภด้วย
อ่านะฮะเอาอะไรนะเอาเอาเอากล่องลังปูนอนเรียบร้อย
เออใช่ถูกต้อง
<laughs> คือหมายถึงว่านอนฟังเพลง
เราฟังเพลงอ๋อกับคุณรปภมาพักมาพักเอนหลังหน่อยเอ่
<laughs> ใช
อ
เออ แหมน้องออฟตกใจเอ๊ะเขามีกล้องวงจรปิดรู้ได้ยังไงอ่ะ
เออนะฮะ
<laughs> แล้วก็อะไรเนี่ยคุณละเอียดออฟฟังอยู่ทุกวันขอบคุณนะครับนี่คุณบนยงนะครับนี่แล้วก็เมื่อกี้แล้วก็ยังมีใครอีกด้วยเนี่ย
ครบแล้วฉันไล่ฉันไล่มาเกิดครบแล้ว
ครบแล้ว นี่นี่นี่โอ้วันนี้พี่รุจิราบอกไปทำงานอยู่แถวแถวลำลูกกาคลองสิบสาม
อืม
พาช่างติดป้ายโรงงานนี่แถวแถวลำลูกกานี่พวกเราก็อยู่กันเยอะ
อ่า
นะเผื่อใครอยู่ใกล้ๆคลองสิบสามนะฮะแวะไปเยี่ยมเยียนกันได้เลยนะครับพี่รุจิราวันนี้ทำงานอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้น
ใช่แล้วนะฮะก็คือถ้าไม่รู้คนไหนก็คืออ่าคนที่ติดกำลังติดป้ายอยู่นะฮะ
นะ อ่าใช่แล้วครับอันนั้นคนงานใจเย็นๆ
อ่า เอาเหรอ สามีนาง
<laughs> ที่ที่อยู่ข้างบนอ๋อนี่พี่เออพี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์
อ่า
นะฮะแล้วก็ยังมีพี่สุรัตนานี่เพิ่งมาวันนี้บอกสวัสดีพี่ท็อปน้องกี้แชร์ให้แล้วด้วยนะจ๊ะ
อื มนะฮะอ่ะ
มาครับ
มาติดตามข่าวแรกของเราในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวการเตือนภัยอีกแล้วฮะ
ใช่แล้วครับ ช่วงนี้ภัยมันชุกชุม
มิ ใช่มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วก็มาทวงค่าไฟย้อนหลังกับบ้าน
เอาฟังกันดีๆฟังกันดีๆ
กับบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่ พวกปู่ย่าตายายพ่อแม่แก่ๆ
อ้าว ใช่ โอ้เมื่อก่อนผมเห็นบ่อยสมัยตอนผมเรียนมหาวิทยาลัยผมก็ไปหาคุณยายที่บ้านน่ะแล้วก็แบบบางหมู่บ้านน่ะที่เขาแบบเป็นแบบหมู่บ้านเก่าแก่หน่อยอ่ะ
อืม ฮะ เออ
เย็นบ่ายๆอ่ะเนี่ยเนี่ยช่วงเวลาประมาณนี้เลยเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงเป็นต้นไปเนี่ย
ฮะ ลูกหลานไม่อยู่แล้ว
อ่าทุกคนไปทำงานลูกหลานก็ไปเรียนแกก็จะนั่งเล่นกันอยู่ตามหน้าบ้าน
อืม เออ
หน้าบ้านเลยด้วยนะแล้วก็มองคนเดินผ่านไปผ่านมาตามแบบมันเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาอ่ะ
ใช่ ก็ ก็อยู่ในบ้านมันอาจจะดูอึบอับอึบอับไง
หรือเขาก็แบบเบื่อไม่ใช่แบบว่าสายแบบส่องโทรส่งส่องโทรศัพท์ก็เนี่ยมาดูความเป็นไปใครเดินผ่านเผื่อตะโกนทักทายกัน
อ่าอ่า เอออะไรอย่างนี้
แล้วเชื่อนั่งเรียงกันทุกบ้านเลยอ่ะเออ
เออใช่ ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันก็รู้ว่าบ้านใครมีแบบคนแก่ๆอยู่คนเดียว
มีใครนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่คนเดียวสบโอกาส
อ่า ใช่
แถมดีไม่ดีมี <coughs> มีตังค์อีกต่างหาก
เออใช่แล้วส่วนใหญ่จะมีนะ
อันนั่นน่ะสิ
เออเพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้โอนตังผ่านแอปหรืออะไรอย่างนี้ก็จะพกลูกหลานก็จะให้พกติดตัวไว้
อ่า ติดตัวไว้หน่อยหนึ่ง
เออซึ่งไอเนี่ยมันก็จะแบบมา
เป็นยังไงครับไหนเหลาหน่อย
มาบอกเลยว่าเนี่ยบ้านเนี้ยช้าค้างค่าไฟ
อ่ะ
อ่าซึ่งแบบว่าคุณยายเนี่ยก็บอกว่าเอ้ย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เป็นคนจ่าย
ใช่ก็ให้ลูกเป็นคนจ่าย
ปกติลูกกับหลานเป็นคนไปจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อ่าไอ้นี่ไอ้มิจฉาชีพนี่มันก็โอเคก็เชื่อตามนั้น
อ่าทำเป็นเนียนก่อนอ๋อโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะคุณยายเอาเดินผ่านไป
มันก็ไปก่อน อ่าไปก่อน อ่า หลังจากนั้นอีกสองสามวันมันกลับมา
กลับมาใหม่กลับมาใหม่
มันกลับมาแล้วก็บอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วปรากฏว่ายังไม่ได้จ่ายนะยายยายก็ตกใจไงเหมือนไอ้เนี่ยมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนล่อเนียนอ่ะ
เสร็จปุ๊บอะเสร็จปุ๊บลูกคุณยายน่ะโดยนิสัยคนแก่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เลยเนี่ยก็จะเป็นห่วงลูกหลานด้วย
เออ ใช่
เฮ้ยหรือว่าเขาลืมวะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
หรือช่วงนี้มันไม่ค่อยจะมีตังค์วะมันเลยไปจ่ายช้า
เอออะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่
อ่าเนี่ยพอเขาไปเช็คมาแล้วเนี่ยเอ้ยมันไม่มีจริงๆด้วยถ้าเขาจะโกงเนี่ยเขาโกงในครั้งแรกแล้ว
เออใช่
อันนี้มันไม่เดี๋ยวนี้มันฉลาด
เออ
มันแกล้งครั้งแรกก่อนเหมือนกับทำความรู้จักกันไว้ก่อน
อ่าบอกว่าไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาแล้วนะ
พอรู้จักกันแล้วเนี่ยอ่า พอถ้าครั้งแรกเลยมาเอาเงินเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มรู้เหมือนกันว่าบางทีผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เริ่มระมัดระวังตัวแต่พอมันคุยกันทีนึงมันเหมือนรู้จักกันละ
อ่าใช่ อ่า
อ่านี่เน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 ่ไอ้พวกนี้
เนี่ยกลับมาอีกทีหนึ่งตีเนียนแบบนี้
ทีนี้บอกว่าเอ้ยไปเช็คมาแล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่จ่าย
ยังไม่จ่ายค้างหลายเดือนเลย
อ้าวอู้หลายเดือนด้วย
อ๋อ เออประมาณสามเดือน
โอ้โห
นะ เออแล้วแล้ว
มันล่อหนักเลยว่ะ
แล้วมันก็จะถามยายว่ายายมีเท่าไหร่ยายจะยายก็ให้จ่ายให้ก่อนก็ได้ไหมเออยายอาจจะมีสักพันหนึ่งเอามาพันหนึ่งก่อนเอามาไปสักเดือนหนึ่งก่อน
จ่ายก่อนไหมอ่า อ่าเอาสักเดือนสองเดือนก่อนละกันพอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ เออ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วค่อยผ่อนผ่อนจ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จ่ายไปอย่างเงี้ย
ก็จ่ายไปไง
โห
เออนี่เราจะมาเตือนไฟนะเตือนภัยกันนะฮะ
นี่ เตือนภัยเลยนะ
ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็บอกว่าไม่มีนโยบายนะฮะว่าแบบว่าให้
ครับ เดินมานั่งเก็บเงินสดกันน่ะ
เดี๋ยวมาเก็บเงินสดอะไรอย่างงี้ไม่มี
สมัยก่อนมันมีไงรุ่นยายอาจจะมีเดินมาจดมิเตอร์แล้วก็เก็บเงินแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับย้ำอีกครั้ง
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ต้องไปบอก ไปบอกเลย
เผื่อหรือบางทีก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
ฟังอยู่โดยด้วยคนลูกทุ่งนะ
หรือว่าใครที่มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เออคุณปู่คุณพ่อนะคุณแม่นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะถ้ามีใครมันมาเก็บเงินหน้าบ้านเนี่ยเออที่ไม่ใช่พัสดุส่งของนะ
อืม ฮะ อืม
แล้วมันบอกมาเก็บค่าไฟมาเก็บค่าน้ำ
อ่า
นะปลอมนะ
ปลอมนะ
ไม่มีนะเดี๋ยวนี้เขาให้ไปจ่ายกันเนี่ยทางแอปเอ่ยหรือไม่ก็ให้ไปจ่ายโดยตรงแล้ว หรือไม่ได้ถามพี่บอลบางกรวยก็ได้นี่อยู่ไฟฟ้าบางกรวยนี่
อ่า อืม ฮะ
นะฮะเออนี่ไม่มีไม่มีไม่มีไปเก็บแล้วนะฮะ ต้องบอกกันไว้ก่อนเพราะไอ้พวกนี้มันชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรสบโอกาสจากความไม่รู้
ใช่ เออ
เหมือนเมื่อก่อนไอ้พวกสแกมเมอร์นี่แหละไอ้ที่โทรมาหลอกบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะโดนติดคุก
อืม
เด็กเลยไม่กล้าไปบอกก็ไปขโมยเงินพ่อเงินแม่โอนส่งไปให้
อ่าใช่นะฮะอ่า
อะไรแบบเนี้ยนะครับ อาศัยจากความไม่รู้นะครับ
ใช่นะฮะอันนี้ก็ฝากบอกมา
นี่นี่นี่ ที่พี่หนูพินก็รายงานมาเลยด้วย
บอกว่าไงฮะ
ที่หมู่บ้านเนี่ยก็มียายข้างๆบ้านโดนเหมือนกัน
อย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยที่พี่ท็อปเล่าเลยบอกว่ายายอยู่คนเดียวเป็นครูเกษียณอายุแปดสิบกว่าๆ
อ่าเห็นไหม อืม
แถมมีตังค์เยอะด้วย
อ่านี่
จริงๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าดีว่าโดนตั้งสติได้ก่อน
อ่ะ
กำลังจะโดนแล้วมันมาแล้ว
อ่ะ อ่ะ
สุดท้ายรอด
เออ
นี่ปรบมือเลยด้วย
นี่นี่นี่นะฮะ
นี่ดีมากฮะ
ต้องไปฝากย้ำเตือนเลยบอกว่าอย่าไปจ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยไปไป
ใช่ ครับ อ่านะ
เออนะฮะอ่ะ
มาครับและนี่ก็คือข่าวแรกของเราเลยด้วยนะครับฝากมานะครับอย่าลืม
นะอย่าลืมนะฮะ ส่งความสุขวันปีใหม่ด้วยแม่แจง
ใช่เลยครับผมนะฮะนี่เลยครับต้องขอขอบคุณครับกับเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปเครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปและเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจงครับผม
เออ อ่านะฮะอ่ะก็ฝากเตือนภัยเอาไว้นะฮะ
ใช่แล้วนะครับนะไปเตือนพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือกำลังฟังอยู่นะจ๊ะนะระวังกันด้วยนะครับทุกคนนะเป็นห่วงนะ
อืม อืมนะครับ อ่า มาถึงข่าวนี้กันบ้างนะฮะสนับสนุนโดยฟิล์มลามิน่า
อ้าวว่ายังไงครับลามิน่า
เป็นเรื่องราวที่โอ้โหอลหม่านเมืองระยองเลยนะฮะ
ทั้งเมืองระยองเลยเหรอ
ก็โอ้โหคืออย่างนี้มันมีกลุ่มวัยรุ่น
ทำไม
สิบคน
อ่ะ
อ่าและเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชาเลย
โอ้แคนโบเดียด้วยคู่ก่รณีเลย
อา ใช่ถูกต้อง
ระยองแล้วมันก็ตราดจันทบุรีมันก็ใกล้ๆทั้งนั้นใช่ไหมมันก็เลยขยับเข้ามานั่นแหละทะลักกันเข้ามา
ก็คงจะ คง มาแต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่แล้วไม่ใช่แบบว่าเพิ่งเพิ่งข้ามแดนมานะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เป็นวัยรุ่นชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในระยอง
ทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอยากรู้เลยอ่ะ
เป็นมานานแล้วก็คือเอาคือว่ามามาอยู่ตั้งนานเออนะครับ
มันจะใช้แรงงานนั่นแหละพูดง่ายมาขายแรงงานอ่า
รวมตัวกันสิบคน นะฮะแล้วก็ออกมาถ่ายคลิปนะครับไอ้ถ่ายคลิปมันไม่ว่า
เออมันก็ไม่เห็นผิดอะไรนี่
แต่ว่าขึ้นรถกระบะ
อ่า
ถืออาวุธมีดยาวหนึ่งเมตร และก็มีระเบิดปิงปอง
อ่า
นะครับปาใส่ถนนเสียงดังบุ้มบัมบุ้มบัมคนหลบกัน
ครับ โอ้ โห อารมณ์แบบเออเสียมเสียม
คนล้ม เออ อ่าแล้วก็ออกมาตะโกน
เสียม
บอกว่า
เสียมเสียมแล้วก็ตะโกนเสียมเสียม
เออ บอกว่าอะไรรู้ไหม
อ่ะ บอกว่า
ออกมารบกัน
โอ้โห
อ่า
สดสดสด
กลางกลางเมืองเลยกลางเมือง
ลักษณะเมาท่อม
เออไม่รู้ล่ะนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอคลิปมันออกมาใช่ไหมคนก็โทรแจ้งตำรวจ
อ๋อแล้วไปด้วยว่าลุมตืบ
ยังสิยังโทรแจ้งตำรวจก่อนมันมีมืดมันมีมืด
อ่า ยังไม่จบอีกเหรออ่าอันที่หนึ่งอ่ะแจ้งตำรวจก่อน
เออไม่มีมีดกับไม่มีปืน เออแจ้งตำรวจก่อนที่เป็นแกแกจะออกไปบอกว่า บอกว่าไอ้นี่ไหม
มันยังอยู่กันไม่ได้ไอ้พวกเนี้ยเออแอบขำเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ นะฮะ แจ้งตำรวจนะตำรวจก็มาฮะปรากฏว่าก็ดูจากคลิปเจอจากคลิปแล้วปรากฏว่าเจอหัวโจกเป็นคนอายุยี่สิบเอง
ครับ เจอไหม โอ้ก็นะ
เด็กยี่สิบ
เพิ่งบรรลุนิติภาวะ
เป็นมือระเบิดและมือมีด
ไอ้มือโยนเนี่ยแหละเนอะ
อ่าแล้วก็รวมทั้งอีกสองคนแต่เนี้ยจับได้สามคนแล้วอีกอีกคนเนี่ยเป็นคนถ่ายถ่ายคลิปลงโซเชียล
อ่า เรียบร้อย เสียมเสียม
เออ นะฮะ
<laughs> เรียบร้อย
ก็สร้างความปั่นป่วนแล้วก็แบบเหมือนท้าทายบอกออกมารบกับกู
อยู่เฉยๆไม่ชอบ
เออ
โอ้ยลูกเอ้ยนะ
นะฮะ นะ นะ หลังจากนั้นนะคุณแม่ของมือปาระเบิด
ครับ นี่แหละว่าเลยบอกเลยพวกนี้ส่วนใหญ่อ่ะ
ฮะ
เขาอ่ะก็ติดเขาเรียกว่าติดมากับพ่อกับแม่มาตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนเลยที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยที่มีรุ่นน้องเนี่ยขายของอยู่ที่เนี่ยตลาดหัวมงหัวมุมอะไรอย่างเงี้ยน้องอ่ะที่เป็นคนแบบล้างต้งล้างตู้ไอ้พวกขายของเคลียร์
เออ ฮะ ครับเป็นก็ก็เป็นคนต่างด้าวนี่แหละ
ก็เป็นจริงๆเนี่ยก็เป็นเนี่ยแหละชาวกัมพูชานะฮะเมื่อก่อนเอาจริงก่อนที่มีปัญหามีเรื่องหรือว่ามีใครมันสุมไฟให้คนเกลียดกันเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่กันน่ารักกันดี
เออ เออ
เสร็จปุ๊บก็ยังมานั่งกินหมาล่านั่งคุยกันคุยเรื่องฟุตบอลกันเลยทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า นะฮะ ล่าสุดนี้นะฮะทางคุณแม่ให้เข้ากับปากคำแล้วนะฮะเนื่องจากว่าลูกก็โดนแบบว่าโดน
โดนสิครับ
โดนรวบตึงไปก็เข้าไปอ่าให้กับความว่า
เออ ถือทั้งมีดปาทั้งระเบิด
ตนเนี่ย ไม่ได้เพิ่งเข้ามาอยู่นะ
เนี่ยเห็นไหม
อยู่เมืองไทยมายี่สิบห้า
อยู่มานานแล้วเออ
ปีแล้ว ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ครับ
ในวันเกิดเหตุตนอยู่บ้านกับลูกชายและลูกสะใภ้มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่ามาเชิญตัวลูกชายไปที่โรงพัก
อ่า อ่า อ่า
ตนก็เอ๊ะอยู่ดีๆมา
เชิญทำไมวะ
มาเชิญทำไมก็เลยมารู้สาเหตุอ๋อ
อ่า เห็นใจคลิปนี่แหละ
ลูก ลูกสะใภ้เปิดเปิดคลิปให้แม่ดู ว่าลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้
อ่า
แล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ก็เลยโดนรวบตึงไป
อ่า อ่า
เออ
แล้วแม่โบกลูกไปยังครับ
อะไร
แม่โบกกระบาลลูกไปยังครับ
ก็ไม่รู้สิยังไงแต่ว่าอย่างนี้ก็โดนข้อหากันไปผิดกฎหมาย
ใช่แล้วนะครับจริงๆต้องพกอาวุธด้วยเอยปาระเบิดก่อความวุ่นวายนะครับแล้วบางทีเนี่ยจริงๆไม่ใช่หรอกเด็กมาโตอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็เสพข่าว
นะฮะทั้งไปปาระเบิด อ่า เออ
พอเสพข่าวแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆอะอยู่กันยังไงหรือว่าอะไรยังไงมาก่อนก็เลยเกิดความคะนองหรือบางทีอย่างที่บอกอาจจะเคี้ยวใบอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไรยังไง อ่ะ เออ
อะไรแบบนี้นะครับนะก็นั่นแหละเตือนลูกหลานตัวเองด้วยนะว่าเผื่อจะมีพี่ๆน้องๆชาว
นะฮะอ่ะ อืม ก็ต้องระวังตัว
ขแมฟังอยู่ด้วยเออนะส่วนคนไทยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเพราะบางทีก็มีคนที่เขา
ต้องระวังตัว อืม
เสพข่าวแล้วก็รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ได้แยกแยะ
เออ
เออนะอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน
เออนะฮะ
ครับ
อ่าแสดงความรักชาติขึ้นมาในบัดนาว
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะโดนรวบตึงไป
ไม่ได้ดูที่ดูทาง
นะฮะ
สงสารแม่นะงานนี้เอาจริงปกติเราสงสารลูกนะมี
เอา เอา เออ
คราวนี้เราสงสารแม่
เอาอีโดอีดาบมา
ตัวเองอุตส่าห์มาอยู่ทำมาหากินมายี่สิบกว่าปี
เออ
อีลูกไม่รู้เรื่องรู้ราวเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยนะฮะอ่ะ
ไม่รู้จะโดนส่งกลับด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะ
นะครับอ่ะขอขอบคุณด้วยนะครับกับฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับต้องเจาะจงฟิล์มลามิน่านะครับสำหรับข่าวที่สองของเรา
อ่า ใช่แล้วนะฮะอ้าว
นี่
มาที่ข่าวต่อไปครับ
นี่นี่นี่แต่ก่อนข่าวต่อไปนี่เมื่อกี้เราพูดถึงนี่ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ในในข้อข่าวแรกกันใช่ไหม
ฮะ ฮะ
นี่อ่านชื่นใจ
ฮะ
คุณกัญญา อะไรเนี่ย คอนหน่อยบัว
เออเอาเป็นว่าคุณกัญญากันแล้วกัน
บอกนี่กี้นี่พี่ท็อปนี่ลุงไม่ได้ฟังวิทยุมาเป็นสิบปีแล้ว
ฮะ
พอเจอร้อยสามมีฟังทุกวันเลย
เหรอ
เออทำไปเล่นไป
โอ้ตายแล้วขวัญใจลุงนะ
นี่ <laughs> ยิ่งแถมมาเตือนภัยลุงลุงนี่ประทับใจ
เออประทับใจเลยทีเดียวขวัญใจลุง
แหมเป็นห่วงลุง
ขวัญใจลุงเลยทีเดียว
เออขอบคุณด้วยแล้วกัน
ขอบคุณด้วยนะฮะมีมีเราก็เป็นเพื่อนเพลินเพลิน
นะฮะ มีเราอุ่นใจ
เพลิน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 ไปอย่าคิดอะไรเยอะ
ใช่
นะฮะอ่ะ
มาต่อเลยครับพี่
อ่ะข่าวนี้เป็นเรื่องราวของมีข่าวดีฮะ
อะไรครับ
จากการสำรวจนะครับของเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับของ
อ่า
Euro Monitor International เลยนะฮะ
อ่าน่าจะฝั่งยุโรปอ่าเพราะเป็นยูโรมอนิเตอร์
ของในโซนยุโรป ใช่ อ่าเขาก็สำรวจอะไรสำรวจว่าเมืองไหนในโลกที่มีนักท่องเที่ยวเข้าออกมากที่สุดในโลกปรากฏว่ากรุงเทพมหานครของเรา
อ๋อ ติดอันดับไหม
ติดอันดับหนึ่ง
โอ้ยมันเล่นไปเอาแต่ชาวยุโรปชอบมาเมืองไทยจริงๆโดยเฉพาะกรุงเทพ
จริง มีคนมาเที่ยวในกรุงเทพของเราในปีนี้นะตอนนี้
อ่า
สามสิบจุดสาม ล้านคน
โอ้จริงนะดีเนาะยิ่งถ้าเกิดเศรษฐกิจบ้านเราดีๆคนอารมณ์ดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยด้วยแล้วเศรษฐกิจดังยุโรปดีๆเหมือนกันนี่ผมเชื่อว่าคนต้องเยอะกว่านี้อีก
อืม นะฮะ ใช่แล้วนะฮะ
นะเพราะปกติเรานี่เป็น destiny ของทั่วโลกเลยนะกรุงเทพเนี่ย
อืม ใช่นะฮะ
อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยว
เออส่วนใหญ่
มีทุกที่อยากไหว้พระอยากมูได้มู
มีหมดมีทุกอย่างมีทะลงทะเลภูเขาดอยมีหมด
นะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ถูกต้อง
มีให้ตลอดเลยด้วยจะมีที่ไหนสุขใจนะไทยแลนด์
อ่าแล้วก็บอกว่านะฮะชาวยุโรปที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะประทับใจเรื่องอาหารไทย
อ่านี่ด้วยอีกเห็นไหม
เป็นเอกลักษณ์
อ่า
อ่านะฮะ
พูดแล้วก็หิวเลย
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วก็การช้อปปิ้งแล้วก็การบริการที่เป็นมิตร
ครับ อ่า ใช
อ่าล้วนแล้วแต่สร้างความประทับใจก็เลยทำให้ติดอันดับหนึ่งเมืองที่มีคนที่เข้ามา
่ อ่า อยากเข้ามาเที่ยวหรือว่าเข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะทางโซนยุโรปเนี่ยติดไปอันดับต้นๆเลยด้วยนะครับ
อ่า อันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
อันดับหนึ่งเลยด้วย
อืม
น่าสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับกรุงเทพไทยแลนด์นะฮะ
เอออ๋อเดี๋ยว ขออภัย
Thailand Land of Smile
เออ ก็คือเป็น City Destination
อ่าใช่
ไม่ใช่ Destiny นั่นแปลว่า
Destiny นะอันนั้นไอ้นี่ Destination คือจุดหมายปลายทางทุกคนมาใช่อันนั้นบุพเพสันนิวาส
แปลว่าบุพเพสันนิวาส เอ่อ Destination Index
เอาแต่บางคนเนี่ยมาเที่ยวกันก็เหมือนได้เจอบุพเพสันนิวาสที่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
อาจจะมีฟงมีแฟนอาจจะเป็นชาวต่างชาติบ้างเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่ามี
เขามาเที่ยวตรงไหนฉันจะรีบไปหา
คนมาเที่ยวเยอะ แถวแถววัดอรุณน่ะนะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยตามรูปเลยน่ะนะ
อ๋อวัดอรุณเขาไปเที่ยววัดอรุณเยอะ
เออใช่
โอ้ตายละ
เนี่ยแล้วก็เขาไปเปลี่ยนชุดไทยถ่ายลงถ่ายรูปกัน
เอาเหรอเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจบรายการแล้วฉันไปวัดอรุณเผื่อได้
เออเนี่ย <laughs> ไปไปไหว้พระเหรอ
เผื่อได้แฟน ช่วงนี้อยากได้แฟนไปยุโรป
<laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหว้พระนะ
ฮะ ไปหาผู้
เออไปหาผู้นะครับนะและนี่ก็เป็นข่าวนะครับนะที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องดีๆด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอนักท่องเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเราก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีที่น่ารักกันนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีรณรงค์เนอะตอนผมเด็กๆเนี่ยผมจำได้เลยตอนที่แบบเป็นแบบ
ใช่แล้ว อ่า
Thailand Land of Smile เนี่ยเขาก็เหมือนแบบรณรงค์ให้คนไทยเป็นเจ้าบ้านที่น่ารัก
เออใช่
เวลาเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเอ้ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไทยจีนแขกหรือไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน
ฮะ
ให้แบบว่าเหมือนให้ดูแลให้ยิ้มอะไรเงี้ยถ้าพูดแล้วตอบไม่ได้ไม่รู้เรื่องก็ให้ยิ้มไว้ก่อน
อืม อ่าใช่
อะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีรณรงค์เนาะ
yes no okay อะไรเงี้ยอ่า
Yeah thank you yes no okay thank you นะฮะดีหรือให้คุณครูกุดดี้สอนก็ได้
เออ ใช้คำพูดได้อย่างเดียว
<laughs> กุดดี้ yes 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 yes
Yes yes uncle uncle
daddy daddy เดี๋ยวกลับมาเรียก
Uncle
daddy แล้ว
อ๋อเหรอ
วันที่แล้วขับส่งของอะไรให้สักอย่างอ๋อ <clears throat> หยิบของเล่นลงมาให้ แล้วก็ลงมาเล่นอยู่ข้างล่าง ก็มีรถไฟลืมไว้ข้างบนไอ้เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จเดินตามลงมาหยิบมา เสร็จปุ๊บพอยื่นให้ พอยื่นให้เสร็จปุ๊บพอรับเสร็จปุ๊บ thank you daddy เราตกใจ
เนี่ยเป็นไงล่ะเออ
<laughs> ดีมันไม่เรียก uncle
เออเดี๋ยวเมื่อไหร่เจอฉันอย่าลืม
แค่นี้นะ
ฉันสอนภาษาอังกฤษหลานหน่อย
<laughs>
นะฮะอ่ะต้องขอขอบคุณด้วยครับ
ใช่แล้วครับนะสำหรับนี่ข่าวนี้เลยด้วยนะครับ โดยข้าวตรานกกระเรียนครับ อร่อยประหยัดคุ้มราคาต้องข้าวตรานกกระเรียน
อ่านะฮะอ่ะเมื่อวานนี้นะฮะเกิดเหตุการณ์โอ้โหเขาเรียกว่าเอ่อเป็นประเทศนครพนมจริงๆ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
แกรู้จักไหมประเทศนครพนม
รู้จักจังหวัดนครพนม
แต่ว่ามากันทั้งจังหวัด
ยิ่งใหญ่แทบจะกลายเป็นประเทศ
ยิ่งใหญ่ใช่แล้วนะเพราะว่ากิจกรรมนะฮะของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทำไมอะฮะ อ๋อเมื่อวานนี้กับเซียงเพียวป่ะที่ไปออกบูธป่ะ
ใช่ ถูกต้อง
อ๋ออ่าอ่ายังไงฮะยังไงครับ
นี่นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมนะฮะแล้วก็การไปร่วมกันนะฮะระหว่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเซียงเพียวนะครับขวดเดียวเพื่อบรรเทา
อ่าเซียงเพียวอิวนี่แหละ อ่า
อืมนะฮะก็ไปออกบูธกิจกรรม
ไปออกบูธกันแล้วก็มีคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ใช่ไหมเปิดวงกันที่นครพนม
เออสาว ใช่โอ้โหคนเยอะมาก
นะ นครพนมเนี่ยบรรยากาศดีมากนะผมพูดบ่อยมากเลยนะในรายการนะต้องสักทีแล้วล่ะคือผมเนี่ยไปทีละไปเคยชีวิตนี่ไปมาสองครั้ง
เออ ใช่ใช่ใช่ อืม ฮะ
แต่ไม่เคยค้างอ้างแรมเลยไปธุระเนี่ยไปตรงศาลาศาลาว่าการผู้ว่าการแล้วก็ไปตรงริมน้ำอ่ะ
อืม อ่า
โหเย็นเย็นริมน้ำนี่โรแมนติกมาก
อืม
ริมแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำอะไรแม่น้ำโขงใช่ไหมเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามมันกับสปปลาว
อ่าใช่ อืม
โหแบบบรรยากาศนะแบบเหมือนในหนังเลยอ่ะทุกคนมีไฟสวยๆมีเลนจักรยานคือเขามีการพัฒนาพื้นที่ด้วยนะครับ
เออ อืม ใช่ใช่
แล้วก็มีร้านอาหารนะแบบดูแบบฝรั่งฝรั่งแบบว่าแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยสวยเลยอ่ะ
อืม
เออแบบไม่น่าเชื่อคือ
ใช่
และที่นั่นตอนที่ผมไปนะนครพนมนะเขามีอะไรกันด้วยหรือรู้ไหม เขากินไก่งวง
อ๋อเป็นของขึ้นชื่อ
เพราะเขามีไร่เขามีเขาเรียกฟาร์มไก่งวงแล้วที่นั่นเนี่ยเอาจริงผมก็เพิ่งทราบที่นครพนมแบบมีแบบว่าทั้งมีทั้งคนไทย
ฟาร์มฟาร์มไก่งวงอืม
เป็นพุทธแล้วก็เป็นคริสต์อยู่เยอะมาก
อ่า
เขาก็เลยมีไก่งวงเพราะว่าเนี่ยอย่างช่วงเทศกาลคริสต์มาส
อ่า
ก็เหมือนกันชาวคริสต์เอ่อคนไทยแล้วก็มาเป็นแบบนับถือคริสต์เนี่ยเขาก็จะมีแบบเทศกาลนี่แหละไก่งวงกินไก่งวงกันเลยด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่นะฮะ
โอ้โห
อ่าเมื่อคืนนี้เล่นไปที่นครพนมใช่ไหม
เป็นยังไงครับ
โอ้โหคนเยอะมาก
สวดสวด
ซึ่งในเมื่อวานนี้ก็จะมีบูธกิจกรรมแล้วก็มีอุงอิงมาถ่ายรูปกับเซียงเพียวด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยสุดยอด
อ้าวมีออฟสุรพล
โอ้นี่พ่อพระเอกใหม่
นะแล้วก็มี ทีมงานนะฮะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแวะมาที่บูธของเซียงเพียวนะฮะ
สุดยอดเลยจ้า
ทั้งยาดมยาหม่องยาหม่องน้ำเนี่ยเขาขายในราคาพิเศษด้วยนะคุณ
อ่า
อ่าก็เป็นเซตเซตอย่างเช่นแบบถ้าเป็นเซตแบบว่าเป็นยาหม่องน้ำบวกกับยาหม่องธรรมดาแล้วก็มียาดมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงฮะ อ่า อ่า อ่า
สองห้าเก้า
ปกติเท่าไหร่อ่ะอุ้ยทำไมมันถูกจังปกติมันน่าจะประมาณ
แล้วก็มี สามร้อยกว่าบาท
โห
เออ
ลดมาเป็นร้อยเลยนะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็มีเซต
โอ้ยอยากได้มั้งอ่ะทำไงดีอะบินไปนครพนมไปซื้อเลยนะ
มีเซตแบบร้อยเดียวก็มี มีเซตแบบร้อยเดียวก็มีนะ
ไหนอะยังไงมีอะไรบ้างไอ้เซ็ตร้อยเดียวอ่ะ
เออมียาหม่องน้ำยาหม่องยาดม
เฮ้ยผมอยากได้
อะไรอย่างนี้เออ
ทำยังไงผมต้องบินไปนครพนมไปซื้อเลยเหรอ
อ่ะ ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้เขาย้ายเวทีมาแล้ว
บินไปไหนแทน
กาฬสินธุ์ คืนนี้เล่นที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เออไกลจังเลย
เออนะฮะก็เซียงเพียวก็จะไปออกบูธเป็นคืนที่สอง
นะฮะเออกาฬสินธุ์ อ่า
นะฮะซึ่งก็จะเป็นงานสมโภชเจ้าปู่บัวขาว
ครับ
อันนี้ก็บอกเป็นงานใหญ่นะ
โอ
และชมฟรี้ด้วยจ้า แกคิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นชมฟรี
ชมฟรีกาฬสินธุ์
เออ
โอแม่เจ้า
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
งานฉลองอีกโอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกโอ
แล้วก็มีซุ้มมีบูธของเซียงเพียว
้ อ่ะใครนะครับพี่ๆน้องๆจังหวัดใกล้เคียงไปเที่ยวกันได้แล้วก็ไป ช้อปปิ้งกันได้โอ้อยากได้ในเซ็ตร้อยเนี่ยน่าสนใจจังเลยอ่ะ
อ่า อืม เซตร้อยนี่มีสองเซตนะ
โอ้อยากได้จังเลยอ่ะเอ้ย
เออ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้คนกาฬสินธุ์ไปช้อปปิ้งได้ที่บูธของเซียงเพียว
บูธของเสียงเพียวเลยด้วยนะครับ
นะฮะ อ่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้ร่วมสนับสนุนนั่นก็คือ
ใช่ครับนะเสียงเพียวขวดเดียวเพื่อบรรเทาครับผม
อ่ะ
นะกับวันนี้นะครับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะครับสามบวกหนึ่งข่าวของเรานะ
อืม
โอ้ยวันนี้กาฬสินธุ์เหรอ
กาฬสินธุ์
โอ้
อยากไปไหม
อยากไปอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีกนะ
ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
อ่ะเดี๋ยวยังไม่บอกเดี๋ยวผมบอกพรุ่งนี้เออ
ยังไม่บอกอีก เผื่อเขาจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะฮะอ่ะแล้วเมื่อวานนครพนมวันนี้กาฬสินธุ์พรุ่งนี้เป็นที่ไหนก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกแล้วมาอัปเดตกันด้วยเช่นกัน
นะฮะ ใช่แล้วนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วจ้า
นะครับ ขอบคุณมากเลยด้วยนะครับนะทุกๆการติดตามรับฟังนะครับและขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะคร
ขอบคุณคัร
บนะวันนี้ที่มารายงานข่าวกันนะครับกับช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวจ้าไปก่อนจ้า
ับ